ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ นี่ครับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกรามจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาครับ เขาเบิ่งพี่น้องเออจับกุ้งก้ามกราม ออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮา ที่พี่น้อง เห็นขายตามริมทางครับ รีสอร์ทรีสอร์ทเรื่อย ร้านอาหารกุ้งเผากุ้งเผากับ นี่แหละครับ เป็นกลุ่มเกษตรกรผมก็เป็นส่วนหนึ่ง ทางกาฬสินธุ์ได้เอากุ้งป้อนเข้าสู่ตลาดอีสานบ้านเฮา แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการเลี้ยงมา เลี้ยงกันจริงจังกันมาตั้งปี สามสองสามสามสามห้าครับ เข้ามา เทคโนโลยีโทรศัพท์เข้ามาตั้งสมัยแปดร้อยเก้าร้อย พัฒนากันมาจนเป็น ระบบ สามจี สองจี ห้าจี ว่าไปก็ได้เข้ามา พี่น้องในเบื้องใกล้ขึ้นเดี๋ยวผมลงไปเบื้องใกล้ๆครับ นี่ครับเวลาปล่อยน้ำลงสิครับมันก็ไม่เล่นน้ำ ซุ่มๆไปเบื้องครับ นี่ครับน้ำ ท่านี้ใส่ชลประทานส่งมาให้นี่ครับเพิ่นก็ใส่ผ้า อ่าผ้าห่อท่อไว้เป็นท่อวัสลอนครับหกนิ้วครับนี่ครับเย็บผ้าเขียวเป็นถุงเพื่อจะเวลาปล่อยน้ำลงจะ มันจะ บ่ให้มีปลามีหยังเข้ามาศัตรูมันครับนี่ครับ
อยู่พี่เบิด
นี่ครับเครื่องบ่อนี่ก็กุ้งกะสี่เดือน ก็มีทางเกษตรกรทางกาฬสินธุ์เฮากับส่วนมากก็จะเอาลูกกุ้งที่มาอนุบาลกันเองครับตัวน้อยๆทำไม่งองแงงเลยครับทำลูกน้ำ มาอนุบาลกันเอง จากบ่มีความรู้หยังดอกแต่กี่ก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า มีลูกมีหลานหรือนักวิชาการทางรัฐ ขึ้นมาส่งเสริมพากัน ลักๆจำเอากับกับ พัฒนากับประกอบเป็นอาชีพหลักกันได้ ครับแต่ทั้งคนกับลูกเต้า ทำงานราชการหรือหยังเพิ่นกับบ่ได้เฮ็ดดอกครับเพิ่นก็ยังเฮ็ดหน้าเข่ากันอยู่หน้ากุ้งก็มีการเอาใจใส่แน่ มีการแนะนำ ให้ถูกต้อง เลี้ยงกันได้ครับนี่ครับบ่อนี่ก็เล่ากันประมาณ สามไร่ครับบ่อ นี่ครับเขาใช้รถอีสมดันบ่อขึ้นตะกี้ก็เป็นไฮ่หน้านี่แหละครับดันขึ้น ระหว่างจังเสียทั้งเฮามันมีคลองชลประทานแกรับเปล่าส่งมาให้เพิ่นจะลากจังสีลากรถเล็กจังสีเพิ่นก็จะลดระดับน้ำลง ลดระดับน้ำลงเพื่อจะเมื่อเฮายื้อถึง ก็เอาน้ำจังบ่อน้ำที่มาตรฐานการเลี้ยงฟังทั้งนี้ปั๊มทั้งเฮาก็สิเลี้ยงทั่วไปทั้งเฮาก็สิประมาณ น้ำหนึ่งเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบ นี่คือผิวน้ำถึงฮอดบ่อครับ นี่คือทั่วไปที่เลี้ยงกันประมาณนี้ครับ อ่ามาที่นี่ก็ เวลาให้อาหารนี่อย่างใดก็มีวิธีการให้ครับผมแนะนำได้ผู้ใดสนใจต่างจังหวัด อยากเลี้ยงกุ้งกามกามผมมีความรู้ครับอยากเลี้ยงอยากหยังก็ลอง ติดต่อสอบถามทีมงานผมก็มีกุ้งอนุบาลไว้ ครับเป็นกุ้ง ตัวสองบาทครับ ตัวสองบาทนี่ก็คือเก็บเกี่ยวแหละครับผมก็ ออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮาครับตอนนี้ติดต่อเข้ามา ครับ ผู้ใดสนใจครับอยากเลี้ยงอยากศึกษาอยากเบิ่งงานก็ลอง อ่า ติดต่อสอบถามผมมาถึงมาเบิ่งออกเบิ่งงานก็ให้โทรมาบอกล่วงหน้าก่อนนะครับ เน้นเรื่องโทรนะครับ เน้นเรื่องโทรพูดคุยกันก่อน ครับพูดคุยกันก่อน อาจจะเข้ามาเบิ่งหรือผู้ใด บ่สะดวกปรึกษาทางแชททางไลน์ ครับเตรียมโคดโทรเข้ามาพูดคุยเบิ่งครับ